ตอนนางผีเสื้อสมุทรขาดใจจากเสียงปี่พระอภัยมณีผู้เป็นสวามี ร่างของนางก็กลายเป็นหิน และมีน้ำสีขาวคล้ายน้ำตาลโตนดไหลออกจากปาก ใครได้ดื่มกินจะทำให้แข็งแกร่งและไร้โรคภัย สาเหตุที่ร่างของนางกลายเป็นหินนั้น ก็เพราะว่านางคือยักษ์ที่ถอดดวงใจไว้ในก้อนหิน แล้วไปท้ารบและแพ้ให้กับพระเพลิง ร่างกายมอดม้วย แต่ดวงจิตยังคงอยู่ นานวันเข้า เมื่อหินที่นางถอดดวงใจไว้ได้รับไอน้ำไอดินจนครบหมื่นปี ก็เริ่มมีแขนขางอกและกลับกลายมาเป็นยักษ์อีกครั้ง ยิ่งร่างกายนางต้องแสงแดดก็ยิ่งแข็งแกร่ง และรบชนะภูตผีปีศาจทุกตน ถ้าหากเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอิทธิฤทธิ์เหนือปีศาจและดูแลเมืองก็จะถูกเรียกว่าพระเสื้อเมือง ดังนั้นนางที่เป็นใหญ่ในมหาสมุทรนี้จึงถูกเรียกว่าผีเสื้อสมุทร